การสุ่มกาชาข้ามปีในคลิปนี้จะทำขึ้นตอนขึ้นปีใหม่แบบเป๊ะๆ ดังนั้นจึงจะมีเสียงพลุ เสียงสุนัขเห่า และเสียงเพลงกินเลี้ยงฉลอง จึงขออภัยเรื่องเสียงรบกวนมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีทั้งเสียงพลุเสียงหมาเห่าเลยนะฮะ อุ้ย รอบแรก รอบแรกของปี รอบแรกของปีก็รุ้งออกแล้ว ตู้นี้มันการันตี ยู อาร์ หนึ่งใบหรือเปล่าเนี่ย ทำไม ทำไมมันรู้สึกมันออกบ่อยเหลือเกิน รอบนี้ ยู อาร์ จะมาไหมนะ และไม่และไม่มาอีกแล้ว เฮ้ย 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 มาว่ะ หุย เอส อาร์ สี่ใบ และรอบนี้โอ้โห ขาวโพลนเลยนะฮะ มี เอส อาร์ มาแค่ใบเดียวนะฮะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ
誰かと行くの？
คลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Love Live School idol festival All Star กันนะฮะโดย
相手がいないなら付き合ってあげる。
วันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มกาชาข้ามปีกันนะฮะ แหมคนอื่นเขาสวดมนต์ข้ามปีหรือว่าเขาดาวกันนะฮะ เราไม่ไปไหนฮะ อยู่บ้านกดกาชาอย่างเดียวนะฮะ <laughs> ซึ่งผมจะกดตอนเที่ยงคืนแบบเป๊ะๆเลยนะฮะ ก็
学院のいちねん生よ。
เป็นช่วงที่ขึ้นปีใหม่พอดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
リンとハナヨがクラスメートなの。
ระหว่างการดูคลิปเนี่ยถ้าเกิดได้ยินเสียงพลุเสียงเอ่อเปิดเพลงเสียงคนตะโกนโห่ร้องดีใจอะไรกันก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เพราะว่ามันเป็นตอนปีใหม่พอดีนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา
一緒に出かけない？
ห้าทุ่มสี่สิบหกนาทีนะก็เหลือเวลาอีกประมาณ
新しいメロディーが思いつきそうなの。
สิบสี่ นาทีด้วยกันนะฮะ ก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะฮะ เรามาดูกันว่าการสุ่มกาชารับปีใหม่ในครั้งนี้นะฮะ จะรุ่งหรือจะร่วงกันนะฮะ โดยผมมีงบอยู่ที่ หกพันห้าร้อยยี่สิบ ดาวนะฮะ แต่ผมจะสุ่มแค่ ห้าพัน ดาวพอนะฮะ เพราะว่าเอ่อเก็บไว้สุ่มอย่างอื่นบ้างนะ แต่ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่เหมือนกันนะ อาจจะมีแถมกลายเป็นเอ่อ หกพัน ดาวก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> ต้องรอดูอีกทีนะ โอเค ตอนนี้ระหว่างรอผมมีตั๋ว
そんなに甘えてこられると、
เป็นตั๋วสุ่ม ยู อาร์ นะ
私も強く出られないわよね。
หนึ่งใบเดี๋ยวเราจะมาสุ่มเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนนะว่าดวงจะดีหรือเปล่านะ ไปกดไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าได้ใบใหม่ก็ถือว่ายังดวงดีนะ ถ้าเกิดว่าซ้ำขึ้นมาก็ถือว่า อ่า ดวงไม่ดีนั่นเองนะ <laughs> ก็ผมจะพูดเบาๆหน่อยนะ เพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะ พ่อกับแม่ผมก็นอนแล้ว ถ้าพูดเสียงดังโวกเวกโวยวายไปเนี่ย เดี๋ยวพ่อกับแม่ผมจะตื่นเอานะ ก็ต้องเงียบๆไว้หน่อยนะ มา มาดูไปนี่กัน ซ้ำแน่เลย ดูทรงแล้ว อย่าบอกนะว่าเป็น Rin ลื่นสไลเดอร์ นั่นไง ใช่จริงด้วย คือผมผมได้ใบนี้จนอัพเต็มแล้วอ่ะ ได้บ่อยมาก Rin ใบนี้ ก็ถือว่าเกลือส่งท้ายปีนะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนเที่ยงคืนกันดีกว่าว่าจะเกลือแบบนี้ไหมนะ โดยตู้ที่ผมจะมาสุ่มตอนปีใหม่นะฮะ ก็จะเป็นตู้ อ่า All Star Face นะฮะ ตู้นี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคานันเฟสใบนี้นะ ใบทางซ้ายนี่นะ จะออกไหมนะ ในตู้นี้นะ
โอเคครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สาม นาทีนะฮะ ก็จะเข้าสู่วันปีใหม่แล้วนะฮะ ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงพลุเสียง เอ่อ เพลงงานกินเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าผมสุ่มตอนปีใหม่แบบเที่ยงคืนเป๊ะๆเลยนะฮะ ก็อาจจะมีเสียงพลุเสียงเพลงกินเลี้ยงอะไรเนี่ย แทรกเข้ามาในคลิปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ นะ
ตอนนี้แถวบ้านเริ่มจุดพลุกันแล้วนะฮะ แต่เวลาในเครื่องผมเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งนาทีนะฮะ เรามา standby กันที่หน้าตู้กาชากันเลยดีกว่านะ เสียงพลุอาจจะดังไปหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าห้องของผมมันก็ไม่ได้เก็บเสียงอะไรขนาดนั้นนะ โอเค เหลืออีกหนึ่งนาทีนะ โอเคฮะ เที่ยงคืนแล้วนะฮะ มา รอบแรก กาชา กาชารอบแรกของปีนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีทั้งเสียงพลุเสียงหมาเห่าเลยนะฮะ อุ้ย รอบแรก รอบแรกของปี รอบแรกของปีก็รุ้งออกแล้ว มา มาดูว่าคานันเฟสจะออกหรือเปล่านะ ย้ำอีกครั้งนะฮะสำหรับคนที่ เอ่อ รำคาญเสียงพลุเสียงหมานะฮะ ก็ขออภัยไว้นะตรงนี้เลยนะฮะ เพราะว่าผมสุ่มตอนปีใหม่แบบเป๊ะๆเลยนะฮะ ก็ขออภัยเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะฮะ มา ใบแรก เอส อาร์ ก็เป็นใบใหม่แล้วนะฮะ กับ เอส อาร์ ของโฮโนกะจัง การ์ด อาร์ เราก็ข้ามๆไปนะฮะ เพราะว่ามันซ้ำอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปหวังกับการ์ด อาร์ มันมากนะ มาแล้วการ์ดรุ้ง Rin อีกแล้วเหรอ ขอเป็นใบใหม่ และมันก็เป็นใบใหม่
แค่เป็นใบใหม่เราก็ดีใจนะฮะ มา หมดแล้วนะที่เหลือก็การ์ด อาร์ รัวๆนะฮะ
โอเคการ์ดเราก็จะกดข้ามๆไปนะฮะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะ
เอาละฮะการสุ่มรอบแรกก็ได้ใบใหม่มาสองใบด้วยกันนะฮะเป็น เอส อาร์ ของโฮโนกะจังแล้วก็ ยู อาร์ ของ Rin จังนั่นเองนะฮะ รอบแรก ยู อาร์ ก็ออกแล้วนะฮะมาดูกันที่รอบที่สองมา
คานันเฟสจะออกไหมนะ
มา รอบที่สอง ยู อาร์ จะมาไหม มาอีกแล้ว เฮ้ย สองรอบติด เอาว่ะ เฮ้ย มาดูกันว่ารอบนี้ ยู อาร์ จะเป็นใครนะฮะและจะเป็นใบใหม่หรือเปล่า
ตอนนี้เสียงพลุก็เริ่มเงียบแล้วนะฮะ
มา หนึ่งใบด้วยกันนะฮะกับรอบนี้ และ เอส อาร์ ใบนี้ก็เป็นใบใหม่อีกแล้วนะฮะ การ์ด R ก็ซ้ำๆไปนะกดข้ามไปสำหรับการ์ด R เฮ้ยการ์ด R ใบใหม่เมื่อกี้
こんなにたくさんの流れ星。好きなだけお願い事ができちゃうかも。
และใบนี้ก็คือ จิกะจังแล้วก็เป็นใบใหม่ ใบใหม่อีกแล้ว แม่ดวงดีรับปีใหม่จริงๆนะฮะ โอเคฮะและรอบนี้ก็ได้ใบใหม่มาทั้งหมดสามใบนะเป็น เอส อาร์ หนึ่งใบ การ์ด อาร์ หนึ่งใบแล้วก็ ยู อาร์ หนึ่งใบนั่นเองนะฮะ มาต่อกันที่รอบที่สาม ยู อาร์ จะมาอีกไหมนะ ถ้ามาอีกนี่คือแบบดวงดีจัดๆอะนะมา วิ เฮ้ย มาอีกแล้ว ยู อาร์ สามรอบติด เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตู้นี้มันการันตี ยู อาร์ หนึ่งใบหรือเปล่าเนี่ยทำไมทำไมมันรู้สึกมันออกบ่อยเหลือเกิน มาแล้วฮะหนึ่งใบ รอบนี้เป็น เอส อาร์ หนึ่งใบแล้วก็ ยู อาร์ หนึ่งใบนะฮะและ เอส อาร์ ใบแรกก็เป็น ยูกิเซซุนะจังนะฮะก็ซ้ำไป
楽しい。ジャンプするよ。
และ ยู อาร์ ใบนี้ก็ ซ้ำนะฮะ รู้สึกว่าจะซ้ำนั่นไงซ้ำจริงด้วยนะฮะเป็น ยู อาร์ ของโยจังนั่นเองนะฮะ ซ้ำไปหนึ่งใบนะสำหรับ ยู อาร์ ส่วนการ์ด อาร์ ก็ซ้ำไปรัวๆนะ ตอนนี้เสียงพลุเริ่มหายไปแล้วนะฮะเสียงหมาเห่าดังขึ้นมาแทนนะ ก็ถ้าเสียงมาดังรบกวนเกินไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ และ เอส อาร์ ใบนี้นะฮะมาริจังก็เป็นใบใหม่ รอบนี้น่าจะได้ใบใหม่แค่ใบเดียวนะฮะก็คือ เอส อาร์ ของมาริจังนั่นเองนะ โอเคฮะ รอบนี้ ยู อาร์ ออกมาหนึ่งใบเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าซ้ำนะฮะ เป็น ยู อาร์ ของโยจังนะฮะ ส่วนใบใหม่ของเราก็คือ เอส อาร์ ของมาริจังนะฮะ ได้ใบใหม่มาใบเดียวสำหรับรอบนี้นะฮะ โอเคครับ ไม่รีรอไม่รอช้าเราไปต่อกันที่รอบที่สี่เลยนะ รอบที่สี่ ยู อาร์ จะมาอีกไหมนะ คือมันมาสามรอบติดแล้วอะ อ๋อ รอบนี้ไม่มานะฮะ รอบนี้เป็นสีทองนะ แหม ถ้าเกิด ยู อาร์ มาสี่รอบติดเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ ดวงดีจัดๆนะฮะ แต่ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะ เอาไว้ไปออกรอบหน้าก็ได้นะ และรอบนี้โอ้โห ขาวโพลนเลยนะฮะ มี เอส อาร์ มาแค่ใบเดียวนะฮะ และก็ซ้ำไปด้วย
ที่เหลือก็เป็นการ์ด R นะฮะ ซึ่งก็ซ้ำรัวๆอยู่แล้วนะฮะ
โอเคฮะ รอบที่สี่ก็ซ้ำไปทุกใบเลยนะฮะ ไม่มีใบใหม่เลยแม้แต่ใบเดียวนะฮะ โอเค มาต่อกันที่รอบที่ห้า มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะฮะ กับรอบที่ห้า คานันเฟสจะออกไหมในรอบนี้ ไม่ออกแล้วแหละนะ ทำไมรู้สึกว่า สิบ ครั้งที่ผมจะสุ่มในวันนี้ ยู อาร์ คานันเฟสจะไม่ออก และรอบนี้ก็เหมือนกับรอบที่แล้วเลยนะฮะ ขาวโพลนทั้งเก้าใบนะ เอ้ย มี เอส อาร์ มาสองใบ และ เอส อาร์ ใบนี้ก็ซ้ำไป
ซ้ำไปหนึ่งใบนะฮะกับสำหรับ เอส อาร์ นะ ขออภัยนะเมื่อกี้พูดติดขัดนะ พอดีเป็นจังหวะสะอึกพอดีเลยติดขัดนิดหน่อย มาเราจะเหลือ เอส อาร์ อีกหนึ่งใบ มาดูกันว่าใบสุดท้ายจะซ้ำหรือไม่นะ
และ เอส อาร์ ใบสุดท้าย ใครทักมาเนี่ย ซ้ำนะฮะ โอ้โห และรอบนี้ก็ซ้ำหมดทุกใบเหมือนกันนะฮะ แม่ เอส อาร์ ออกมาสองใบนะฮะ แต่ว่าซ้ำนะฮะ โอเค เราออกไปตั้งหลักกันที่หน้าตู้กันก่อน แป๊บหนึ่งนะ โอเค ครั้งต่อไป รอบที่หก มาดูกันว่า ยู อาร์ คานันจะออกหรือไม่กับรอบนี้รอบที่หก มา มาฮะ โอ้โห สีทองอีกแล้วอ่ะ ขอรุ้งหน่อยสินะ อย่าบอกนะว่ารุ้ง รุ้งสามรอบติด คือแบบดวงหมดแล้ว ไม่เอาน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ หุย เอส อาร์ สี่ใบ เอาละ สี่ใบนี้ต้องมีใบใหม่มาแล้วหนึ่งใบนะฮะ มาลุ้นกันอีกสามใบสำหรับ เอส อาร์ นะ จะเป็นใบใหม่ทั้งสี่ใบเลยหรือเปล่า กับ ยู อาร์ อีกหนึ่งใบนะฮะ ที่ไม่รู้ว่าจะซ้ำหรือไม่ หรือว่ามันจะเป็นคานันเฟส ก็เป็นไปได้นะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน
お嬢様のかすみんも可愛すぎですね。先輩も着替えて一緒に撮影しましょうよ。
ไม่ใช่คานันแล้วนะ มันไม่ใช่คานันแล้วแต่ว่าเป็นนากสึคาซึมินะฮะ เอ๊ะ ใบนี้ก็เป็นใบหน้าตู้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม อ่า เอส อาร์ ใบที่สองก็ซ้ำไปนะฮะ เอส อาร์ ใบที่สาม ซ้ำอีกแล้วนะฮะ และ เอส อาร์ ใบที่สี่ใบสุดท้ายก็ซ้ำนะฮะก็ได้ใบใหม่มาทั้งหมด สองใบด้วยกันนะสำหรับรอบนี้เป็น เอส อาร์ ของ Nozomi จังแล้วก็ ยู อาร์ ของคาซึมินั่นเองนะฮะ และคาซึมิใบนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นใบหน้าตู้นั่นเองนะฮะ แหมใบหน้าตู้ออกมาแล้วหนึ่งใบนะฮะ เหลืออีกหนึ่งใบนั่นก็คือคานันจังที่ยังไม่ยอมออกสักทีนะ มา รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดป่ะ ยู อาร์ คานันนะ มาทีเถอะ มา และ ยู อาร์ ก็ไม่มาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย จะออกไหมเนี่ยวันนี้คานันจัง มา เอส อาร์ สองใบ ส่วนที่เหลือก็เป็นการ์ด R ล้วนๆเลยนะฮะ ใบแรกเป็นใบใหม่นะฮะ เป็นของยูกิเซซึนะจังนั่นเองนะฮะ และ เอส อาร์ ใบที่สองก็ซ้ำนะฮะ เป็นนิโกะจังนะ การ์ด R ก็ซ้ำทุกใบแน่นอนนะ
เราก็กดข้ามกันไปอย่างรวดเร็วนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ
โอเคครับ รอบนี้ก็ได้ใบใหม่มาหนึ่งใบนะฮะ เป็น เอส อาร์ ของยูกิเซซึนะจังนั่นเองนะฮะ โอเคมา ลุยกันต่อกับรอบที่แปด มา คานันจังจะมาไหม สีทองอีกแล้ว ขอรุ้งอีกหน่อยได้ไหมนะ เอส อาร์ มาแล้วหนึ่งใบนะฮะ และที่เหลือก็โอ้กำลังจะบอกว่าที่เหลือนี่ขาวโพลนนะฮะ แต่ปรากฏว่ามี เอส อาร์ มาอีกสามใบและใบแรกก็ซ้ำนะฮะ
มารอลุ้นอีกสามใบที่เหลือกันนะฮะว่าจะซ้ำอีกหรือไม่นะ ส่วนการ์ด อาร์ ก็ซ้ำๆไปนะ
เอส อาร์ ใบที่สองก็ ซ้ำนะฮะ อย่าบอกนะว่าจะซ้ำทุกใบแหละ ใบที่สามก็ซ้ำ และใบที่สี่ ก็ซ้ำ <laughs> ซ้ำสี่ใบเลย โอ้ยรอบนี้นะฮะซ้ำหมดทุกใบเลยนะฮะขนาด เอส อาร์ สี่ใบก็ซ้ำทุกใบเช่นกัน มาฮะลุยกันต่อกับรอบที่เก้า รอบนี้ ยู อาร์ จะมาไหมนะ และไม่และไม่มาอีกแล้ว เฮ้ย ท้องอีกแล้ว ผมว่าผมไม่ได้แล้วแหละนะสำหรับคานันเฟสนะ เฮ้ย คือหมดดวงไปกับ ยู อาร์ สามใบแรกแล้วนะที่มันออกติดกันนะ และ เอส อาร์ ใบนี้ก็เป็นใบใหม่นะฮะยังดียังดีนะ ขอแค่ไม่ซ้ำเราก็ชื่นใจ นะ เอส อาร์ ใบที่สองก็ซ้ำนะฮะ อุ๊ย เอส อาร์ เป็นโฮโนกะจังทั้งสองใบเลยแฮะ ซ้ำหนึ่ง ไม่ซ้ำหนึ่ง ที่เหลือก็เป็นการ์ด R นะฮะซึ่งก็ ซ้ำทุกใบอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องสืบ และรอบนี้ก็ได้ใบใหม่มาหนึ่งใบนะฮะเป็น เอส อาร์ ของ โฮโนกะจังนั่นเองนะฮะ มา รอบที่สิบนะ รอบที่สิบรอบสุดท้ายที่เราตั้งเป้าไว้ว่าจะใช้แค่ ห้าพัน ดาวนะแต่ว่าดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยอาจจะต้องเทหมดหน้าตักนะฮะ โอเคมาลุ้นกันที่รอบที่สิบนะว่า เราจะได้เทหมดหน้าตักหรือไม่นะ ถ้าคานันจังออกก็คือจบนะแต่ถ้าไม่ออกก็ไปต่อนะซึ่งมันไม่ออก <laughs> ซึ่งมันไม่ออกอีกแล้ว มา รอบนี้ เอส อาร์ จะเป็นใบใหม่หรือว่าซ้ำ มี เอส อาร์ มาทั้งหมดสองใบนะฮะและใบแรกก็ ซ้ำไปเรียบร้อยนะฮะ และ เอส อาร์ ใบที่สองก็ ใบใหม่นะฮะ เป็นฮานามารุจังนั่นเองนะซึระนะ โอเคฮะ รอบนี้รอบที่สิบก็ได้ เอส อาร์ ใบใหม่มาหนึ่งใบนะฮะ เป็น เอส อาร์ ของ ฮานะมารุจังนั่นเองนะฮะ โอเคฮะ มาถึงขนาดนี้แล้วนะฮะ คงจะต้องเทหมดหน้าตักแล้วแหละนะ มา อีก หนึ่งพันห้าร้อย ดาวนะฮะ ก็เท่ากับว่าเราจะสุ่มได้อีก สาม ครั้งด้วยกันนะ มาเรามานับถอยหลังกันดีกว่านะ กับครั้งนี้ สาม มา มาดูกันว่า ยู อาร์ จะมาไหมสำหรับรอบนี้ มา ไม่มาอีกแล้ว เฮ้ย จะออกไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าขาวโพลนอีกฮะ เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย ขอละคานันเฟสนะ เอส อาร์ ใบแรกก็ซ้ำไปแล้วนะฮะ มาลุ้นกันที่ ยู อาร์ หนึ่งใบของเรา จะเป็นใบใหม่หรือเปล่า หรือจะซ้ำกันแน่ หรือไม่แน่อาจจะเป็นคานันเฟสนะ มา เรามาลุ้นกัน เอส อาร์ ใบที่สอง ซ้ำนะฮะ และ ยู อาร์ ใบนี้
日舞で着慣れているとはいえ、和装は身が引き締まりますわ。
เฮ้ย อย่าบอกนะ ซ้ำ ซ้ำนะฮะ เฮ้ย อุตส่าห์ดีใจ ออกทั้งทีออกทำไมใบซ้ำอ่ะ ใบซ้ำไม่ต้องออกแล้วนะ รอบนี้นะฮะ ยู อาร์ ออกเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าดันซ้ำนะฮะ เป็น ยู อาร์ ของไดยะจังนั่นเองนะฮะ ไอ้ซ้ำนะเราไม่ต้องออกแล้วนะ เราขอใบใหม่นะ มา มานับถอยหลังกันต่อกับ สอง มาดูกันว่าครั้งนี้ ยู อาร์ จะมาไหม เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ มา ได้เวลาลุ้นกันอีกแล้วนะฮะ มา มาดูกันว่ารอบนี้ ยู อาร์ ใบนี้จะซ้ำหรือไม่ และจะเป็น ยู อาร์ ของใครกัน ทำไมผมได้แต่ ยู อาร์ หนึ่งใบหนึ่งใบตลอดเลยวะ คือผมเคยสุ่มได้ ยู อาร์ แล้วมันออกมาสองใบอยู่สองครั้งเองนะ ก็คือตอนเล่นเกมตอนแรกๆเลยอะ ตอนที่แบบเพิ่งเล่นแรกๆเลยอะ แต่ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยได้สองใบอีกเลยนะ ในการสุ่มรอบเดียวนะ ได้หนึ่งใบมาตลอดเลยนะ มาดูกันว่าใบนี้จะซ้ำหรือไม่ หรือว่าเราอาจจะดวงดีได้คานันเฟสเลยก็ได้นะ พูดให้กำลังใจตัวเองไว้ก่อน <laughs> มาดูกัน
君の星座はすぐ見つけられるよ。君を思って何度も夜空を見上げたからね。
ใช่หรือไม่ เฮ้ย เฮ้ย คานันเฟส ในที่สุดก็ออกแล้วนะฮะ แม่นึกว่าจะไม่ออกซะแล้วนะ และ เอส อาร์ ใบที่สองก็เป็นใบใหม่นะฮะ และรอบนี้นะฮะ ได้ใบใหม่มาสองใบด้วยกันนะฮะ เป็น ยู อาร์ หนึ่งใบแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งใบนะฮะ โดย เอส อาร์ เนี่ยเป็นของ Chika จังนะ ส่วน ยู อาร์ ก็เป็น ยู อาร์ ของคานันจัง ซึ่งเป็นใบที่อยู่หน้าตู้นั่นเองนะฮะ แหม แล้วเราเหลืออีก ห้าร้อย เพชรนะ เฉียดฉิวไปแล้วนะ เกือบจะไม่ออกซะแล้ว โอเคฮะ ตอนนี้เป้าหมายของเราก็ Mission Complete ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ยู อาร์ ออกทั้งสองใบเลยนะฮะ ทั้งของ คานันจังแล้วก็คาซึมินะฮะ ส่วน เอส อาร์ เนี่ยก็โฮโนกะจังก็ออกนะ ส่วนมาริจังก็ก็ออกนะ ก็คือออกทุกใบเลยนะฮะ ทั้ง เอส อาร์ สองใบนี้นะฮะ แล้วก็ ยู อาร์ สองใบนี้นะฮะ ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะฮะ สำหรับการสุ่มในครั้งนี้นะฮะ ก็สูญเสียไปทั้งหมด หกพัน ดาวด้วยกันนะฮะ ในการสุ่มครั้งนี้ ส่วนอีก ห้าร้อยยี่สิบ ดาวที่เหลือเนี่ย ผมก็จะขอเก็บไว้ก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ภารกิจเราสำเร็จลุล่วงแล้วนะฮะ ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ ขออภัยอีกครั้งนะฮะ ในเรื่องของเสียงพลุ เสียงสุนัข เสียงเพลง เสียงคนปาร์ตี้กันนะฮะ
お昼が待ち遠しい？
ก็อย่างที่บอกไปว่าผมสุ่มตอนปีใหม่แบบเป๊ะๆนะฮะตอนเที่ยงคืนพอดีเลยนะฮะ
今日は一緒にお弁当も食べるものね。
ก็เป็นช่วงที่เขากำลังเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่กันพอดีนะฮะ ก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนมากเกินไป หรือว่าเสียงรบกวนมันดังเกินไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเคฮะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะฮะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปสุ่มกาชาในคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
ぼんやりしてる。考え事なら私も一緒に付き合うわよ。